สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะบ้าครั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้ ทูเคิลเล็งแข้ง 50 ล้านปอนด์เป็นตัวเลือกถัดไปสำหรับทางเชลซีหากวืดฮาแลนด์จริงๆนะ โดยมีรายงานจากประเทศอังกฤษมาว่าโทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีระบุให้แข้งมูลค่ากว่า 50 ล้านปอนด์รายหนึ่งเป็นตัวเลือกถัดไปหากไม่ได้ตัวเออร์ลิง บราฮาแลนด์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานข่าวมาว่าเชลซีกำลังสูญเสียความหวังในการเซ็นสัญญากับทางเออร์ลิง บราฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้และก็หันความสนใจไปที่การพยายามพรากโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้มาจากทางบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเจ้าของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกระตือรือร้นที่จะนำผู้เล่นหมายเลข 9 รายใหม่เข้ามาหลังจากที่ทางจิโมแวนเนอร์ประสบปัญหาในการทำประตูและพวกเขาก็ระบุมาว่าฮาแลนด์นั้นเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเขาแต่ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ยื้ออย่างเต็มที่โดยตั้งค่าตัวแข้งรายนี้เอาไว้ที่ประมาณ 175 ล้านปอนด์แต่ถึงอย่างนั้นนะฮะสโมสรในเยอรมนีก็ยังยืนกรานมาว่าจะไม่ขาย นั่นทำให้เชลซีนั้นต้องกลับสู่กระบวนการการเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งและก็จากการรายงานของสื่อจอมแฉตอนนี้พวกเขาได้ฟื้นความสนใจในตัวของเรวันดอฟสกี้ดาวยิงของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันทางนี้ดาวเตะทีมชาติโปแลนด์นั้นมีฤดูกาลที่แล้วนะผมที่ยอดเยี่ยมโดยสามารถทำลายสถิติอยู่มายาวนานของทางเกิร์ลมุลเลอร์ด้วยการยิงไปถึง 11 ประตูกันเลยทีเดียวแม้จะอายุครบ 33 ปีแล้วในช่วงเดือนหน้าแต่ตอนนี้ทูเคิลนั้นมองว่ากองหน้ามากประสบการณ์รายนี้เป็นตัวเลือกดีที่สุดของเขา ในช่วงตลาดนักเตะณตอนนี้และอาจจะเป็นการเซ็นสัญญานะครับในอุดมคติเพื่อเติมเต็มโอกาสที่ทีมของเขานั้นสร้างขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่เลวันดอฟสกี้นั้นมีสัญญากับทางบาเยิร์นมิวนิกจนถึงปี 2023 และแชมป์แห่งเยอรมันก็ไม่เต็มใจจะปล่อยเขาออกไปจากทีม โดยว่ากันว่าอดีตกองหน้าดอร์ทมุนด์นั้นก็ต้องการกระตือรือร้นที่จะทดสอบตนเองในศึกฟุตบอลอังกฤษและก็พร้อมจะย้ายไปลอนดอนในขณะที่ทางบาเยิร์นนั้นก็ไม่เห็นด้วยต่อความปรารถนาที่ผจญภัยครั้งใหม่ของเขาซึ่งการเคลื่อนไหวสลับตัวเลวันดอฟสกี้เองแสดงให้เห็นถึงกลยุทธ์การซื้อขายที่ต่างออกไปจากเดิมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาของเชลซีที่เน้นผู้เล่นอายุน้อยที่ยังไม่เข้าสู่ในช่วงพีคของพวกเขา และก็จะมอบข้อตกลง 1 ปีให้กับผู้เล่นที่อายุเกิน 30 ปีเท่านั้น โดยทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนั้นอาจจะต้องทำให้เลวันดอฟสกี้เป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าตอบแทนสูงที่สุดในสโมสรแต่สิ่งที่เขาจะตอบแทนให้มาก็คือพลังแห่งการยิงประตูที่ทีมขาดหายไปได้อย่างแน่นอนอย่างน้อยก็ในระยะเวลาอันสั้นการเสนอราคา 50 ล้านปอนด์อาจเพียงพอที่จะเปลี่ยนใจบาเยิร์นมิวนิกได้และจะทำให้พวกเขามีเงินเพื่อจะนำไปซื้อฮาแลนด์ในช่วงหน้าร้อนนี้เมื่อค่าจิตสัญญาของนักเตะรายนี้ มีผลในการใช้งาน เป็นว่างานนี้ทาง chelsea นะผมถ้าเกิดว่าไม่ได้ทางฮาแลนด์เนี่ยเขาก็จะเบนเข็มไปที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้คนนี้แทนนั่นเองก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่า chelsea จะได้ใครเพิ่มเข้ามาไหมในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ พาเลซทุ่มกว่า 20 ล้านปอนด์คว้าตัวเกฮีดาวรุ่ง chelsea อุดแนวรับ โดยคริสตัลพาเลซนะผมประกาศคว้าตัวมาร์คเกฮีกองหลังดาวรุ่งจากทาง chelsea มาร่วมทัพด้วยค่าตัวเกือบ 20 ล้านปอนด์พร้อมสัญญายาวถึง 5 ปี โดยคริสตัลพาเลซทีมในศึกฟุตบอลภารกิจประกาศในการคว้าตัวมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งจากทาง chelsea สโมสรร่วมลีกมาเสริมเกมรับด้วยค่าตัวประมาณ 20 ล้านปอนด์หรือประมาณ 904 ล้านบาทพร้อมเซ็นสัญญายาวเป็นเวลากว่า 5 ปีหรือจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2026 นั่นเอง โดยกองหลังวัย 10 ปีรายนี้ไม่สามารถขึ้นมาเล่นกับทางทีมชุดใหญ่สิงห์บลูจึงถูกปล่อยให้กับทางสวอนซีซิตี้ยืมตัวไปใช้งานในการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้วและก็ทำผลงานได้เป็นที่น่าประทับใจพาทีมจบอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนได้ไปเล่นในรอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของผู้ดีจะน่าเสียดายไปพ่ายแบรนท์ฟอร์ดไป 0-2 และรอบชิงชนะเลิศอย่างไรก็ตามเจ้าตัวนั้นก็ได้ย้ายมาเล่นกับทางดีอีเกิลในศึกฟุตบอลอังกฤษในรายการใหม่ที่สุดนี้ โดยเขาได้บอกว่าผมตื่นเต้นเป็นอย่างมากมายนะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมที่จะได้มาอยู่กับสโมสรใหญ่ในศึกฟุตบอลอังกฤษสโมสรกำลังดำเนินการทิศทางที่น่าตื่นเต้นจริงกับเจ้านายใหม่ที่เข้ามาผู้เล่นอายุน้อยที่มีฝีเท้าดีจำนวนมากอยู่ที่นี่และชัดเจนได้เลยว่าสโมสรที่มั่นคงและก็มีผู้เล่นชั้นนำดึงดูดให้ผมอยากจะมาค้าแข้งด้วยดาวเตะทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีคนนี้ก็ได้กล่าวส่วนด้านสตีฟ แพทริชนะฮะประธานสโมสรพาเลซนั้นได้กล่าวว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างมากเลยนะที่ได้เซ็นสัญญากับทางมาร์คเกฮีเพราะเขาเป็นนักเตะพรสวรรค์ที่น่าตื่นตาตื่นใจและเชื่อได้เลยว่าเป็นการเสริมที่ดีให้กับสโมสรในขณะที่เรานั้นสร้างทีมขึ้นมาในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ สำหรับทางเกฮีเป็นนักเตะรายที่ 3 ที่ย้ายเข้ามาร่วมทีมคริสตัลพาเลซต่อจากทางมิเชลโอริเซ่มิดฟิลด์จากทางเรดดิ้งและก็เรมี่แมทธิวผู้รักษาประตูที่ย้ายมาแบบไม่มีค่าตัวโดยจะเข้ามาเป็นลูกน้องลูกทีมของปาทริกวิเอรานะฮะตำนานลูกหนังชาวฝรั่งเศสซึ่งเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ต่อนั่นเองเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลบคำสบประมาทได้ย้อนดูผลงานชิรูในสีเสื้อของ chelsea โดยตอนที่ทางโอลิเย่ชิรูนะครับย้ายจากทางอาร์เซนอลข้ามฟากมายัง chelsea อีกหนึ่งทีมในกรุงลอนดอนเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2018 ที่ผ่านมานั้นหลายคนตั้งข้อสงสัยมาว่าสิงห์คราม chelsea ทำอย่างนั้นไปทำไมเพราะตอนนั้นชิรูทำประตูได้น้อยกว่าหลายฤดูกาลก่อนแล้วจนดูไม่น่าจะเป็นการเสริมทัพที่ดีด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามตลอดช่วง 3 ฤดูกาลที่ผ่านมานั้นชิรูคนนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเชลซีคิดไม่ผิดที่ดึงเขามาอยู่กับทีมถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ได้เป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งแต่เจ้าตัวนั้นก็ยังทำประตูได้อยู่เสมอโดยหากไม่นับปี 2017 ถึง 2018 ที่เขาย้ายมาอยู่กับทีมในช่วงฤดูกาลที่แล้วนั้นชิรูนี่ก็สามารถทำประตูได้นะฮะให้ประสบความสำเร็จถึงขั้นได้แชมป์ FA คัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ยูฟ่ายูโรปาลีกร่วมกับทางเชลซีอย่างน้อยอย่างละหนึ่งสมัย ทั้งนี้ชิรูนั้นเตรียมที่จะออกผจญภัยอีกครั้งหลังจากที่เขาย้ายไปอยู่กับทางเอซีมิลาน ศึกชั้นนำในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีและวันนี้เราจะมาลองย้อนดูผลงานของชิรูกันในการลงเล่นกับทางเชลซีในทุกรายการกันสักหน่อยก็แล้วกันโดยกันนี้เริ่มจากการผ่านบอลต้องยอมรับว่าหากมองกันที่จำนวนครั้งการแอสซิสต์นั้นชิรูคนนี้ทำได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นักเพราะเขามียอดรวมเพียงแค่ 14 แอสซิสต์ตลอดช่วง 3 ฤดูกาลครึ่งที่อยู่กับทีมแต่โดยรวมนั้นเขาก็ยังผ่านบอลได้ดีจนมีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเข้าเป้ามากถึง 70.4% ด้วยกันซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีสำหรับกองหน้าตัวเป้า นอกจากนี้ชิรูนั้นยังมีจังหวะผ่านบอลสำคัญที่นำไปสู่การทำให้ทีมได้ลุ้นประตูมากยิ่งขึ้นถึง 61 ครั้งแถมยังสามารถผ่านบอลไปถึงเป้าหมายในพื้นที่สุดท้ายได้อีกทั้งหมด 12 หนแถมถ้าเจาะลึกลงไปอีกก็จะเห็นได้ว่าเขานั้นสามารถผ่านบอลไปถึงเพื่อนร่วมทีมในกรอบเขตโทษได้ทั้งหมด 23 ครั้งด้วยกันเลยนะ ต่อมาข้อที่ 2 ลูกกลางอากาศ ด้วยส่วนสูงระดับ 192 เซนติเมตรทำให้ทางชิรูนั้นเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เล่นลูกกลางอากาศได้โดดเด่นซึ่งนั่นทำให้ตลอดช่วง 3 ฤดูกาลครึ่งที่ผ่านมาเขาคนนี้เอาชนะการดวลลูกกลางอากาศได้ถึง 169 ครั้งจากการขึ้นโขกทั้งหมด 317 หน หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะสูงอยู่ที่ระดับ 53.3% กันเลยทีเดียวนะ ต่อมาข้อที่ 3 การทำประตูแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงมากมายนักแต่ชิรูนั้นก็ยังทำประตูได้มากถึง 39 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 119 นัดในทุกรายการให้กับทางเชลซีซึ่งส่วนหนึ่งทำให้เขาเนี่ยมีผลงานการทำประตูได้ดีในระดับนั้นเป็นเพราะเขามีค่าเฉลี่ยการยิงตรงกรอบมากถึง 3.4 หนต่อนัดเลยทีเดียว นอกจากนี้ชิรูนั้นก็ยังมีค่าเฉลี่ยการเปลี่ยนจังหวะการยิงตรงกรอบให้เป็นประตูถึง 0.4 ลูกต่อครั้งโดยถือว่าดีกว่าตอนเล่นกับทางอาร์เซนอลที่ทำไปได้ทั้งหมด 0.34 ลูกต่อครั้งซะอีกแถมดาวเตะเลือดน้ำหอมรายนี้ยังมีผลต่างระหว่างจำนวนประตูที่ทำได้จริงๆกับจังหวะที่ควรจะเป็นประตู หรือก็คือเขาทำประตูได้มากกว่าที่ควรจะเป็นจริงๆประมาณ 5 ลูกด้วยกัน ขณะที่ทางตอนอยู่กับทางอาร์เซนอลนั้น ตัวเลขในด้านนี้ของเขาอยู่ที่ 0.6 เท่านั้นเองนะ ผมเป็นว่างานนี้นะฮะเป็นการพูดถึงชิลูทิ้งท้ายไว้ เพราะตัวเขานั้น ฟอร์มก็ไม่ธรรมดา ความปาฏิหาริย์ของเขาก็เกิดขึ้นได้เยอะแยะในถิ่นของเชลซี เพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาจากไป ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเด็กหน้าใหม่ของเรานั้นจะสามารถเฉิดฉายตำแหน่งเขาได้ไหม ในช่วงฤดูกาลหน้าต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซี ประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ